ดาวอาทิตย์สถิตภพวินาศลัคนาสถิตราศีธนู 1 เป็นชะตาที่อาภัพถ้าหากไม่มีดาวอื่นช่วย ทำให้ขาดผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือลาภผลอับปราศจากคุณธรรมประจำใจมีเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียง ดาวจันทร์สถิตภพวินาศลัคนาสถิตราศีธนู 1 จิตใจเต็มไปด้วยความสงสัยสนเท่และหาความสุขทางใจได้ยาก 2. เป็นคนใจคอกระวนกระวายและใจคับแคบ 3. ในชีวิตมักจะพบกับความเดือดร้อนยุ่งยากทั้งในด้านการงานและการเงิน ดาวอังคารสถิตภพวินาศลัคนาสถิตราศีธนู 1. เป็นคนชอบใช้คำพูดแบบข้างๆคูๆ 2. ชอบคิดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้หรือคิดในสิ่งซึ่งยังไม่มาถึง 3. มักจะได้รับความยุ่งยากเดือดร้อนจากบุตรคู่ครองหรือพี่น้อง ดาวพุธสถิตภพวินาศลัคนาสถิตราศีธนู 1. เป็นชะตาที่ค่อนข้างจะลำบาก นิสัยเฉยชา 2. ดำเนินอาชีพโดยการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ 3. ได้คู่ครองไม่สู้ดีมักจะเป็นม่ายหรือเลิกรากันไป 4. มักเป็นกำพร้า ดาวพฤหัสสถิตภพวินาศลัคนาสถิตนี 1. เป็นชะตาที่อาภัพเสน่ห์นิยมในกายตัว 2. ชอบเดินทางจะไปตั้งตัวได้ในถิ่นอื่น 3. เป็นคนใจกว้างขวางใช้จ่ายมาก และผลอันนี้จะยังประโยชน์ให้เจ้าชะตา ดาวศุกร์สถิตภพวินาศลัคนาสถิตราศีธนู 1. เป็นชะตาที่มีทางต้องใช้จ่ายมากจนกระทั่งกลายเป็นเรื่องมีหนี้สินที่ท่วมท้นล้นตัว 2. เป็นคนเฉลียวฉลาดแต่แก้ปัญหาการเงินไม่ตก ดาวเสาร์สถิตภพวินาศลัคนาสถิตราศีธนู 1. เป็นคนที่ชอบวางตัวเป็นคนมั่งมี เลยทำให้ได้ไม่เท่ากับเสีย 2. มีการใช้จ่ายมากเกินตัวเดือดร้อนในเรื่องการเงิน 3. แตกแยกกับพี่น้องเข้ากันไม่ติด ดาวราหูสถิตภพวินาศลัคนาสถิตราศีธนู 1. เป็นชะตาที่ต้องพบกับความยุ่งยากในเรื่องทางโลก 2. เดือดร้อนในเรื่องการเงินคือหาได้ไม่พอกับการจ่าย 3. พยายามทำงานด้วยความภาคเพียรเพื่อแก้ไขสถานการณ์แต่แล้วก็กลับเข้าตำราที่ว่ายิ่งวิ่งยิ่งเข้า 4. เหมาะสมกับการดำเนิน
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ